สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวตัวอนะครับ จะมาทำเมนูนะครับข้าวซอยนะครับ อร่อยมากนะครับ มีข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่นะครับ หลังๆมามีการปรับประยุกต์นะครับ เป็นข้าวซอยหมูด้วยนะครับสำหรับชาวไทยพุทธนะครับ คำว่าปรับประยุกต์เอากับสภาพปัจจุบันนะครับ ก็คือทำตามคอนเซปต์ช่องเรานะครับ ง่ายๆแต่อร่อยนะครับ แต่ข้าวซอยเนี่ยเป็นอาหารที่ เรียกได้ว่าเป็นอาหารผสมผสานในการ หลากวัฒนธรรมในการข้ามวัฒนธรรมนะครับ ก็ขอก็คือ ทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ ก็มีชาวจีนนะครับ ที่อพยพมาจากต่างตะวันออกกลางนะครับ ชาวมองโกนะครับนะครับ มาอยู่ที่มณฑลยูนนานนะครับของประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็น ชาวจีนมุสลิมนะครับ ซึ่งซึ่งเรียกว่าฮ่อนะครับ ก็ในสมัยอดีตกาลนะครับ ก็มีการคือการทำการค้านะครับ โดยเฉพาะชาวจีนฮ่อเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการขนส่งนะครับ ก็มาทำการค้า กับประเทศจีน นะครับ ซึ่งจีนทางตอนใต้ก็คือค้าขายกับประเทศไทยทางตอนเหนือก็คือ พม่าบ้างนะครับ แล้วก็ ยาวจนไปถึงประเทศอินเดียนะครับ ก็นำวัฒนธรรมเนี่ยการทำอาหารที่ผสมผสานระหว่างตะวันออกกลางนะครับ ประเทศจีนในเรื่องของการใช้เส้นนะครับ แล้วก็มาผสมผสานเรื่องของ สมุนไพรนั่นเองนะครับ ก็เมนูนะครับที่ ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ หรือจังหวัดทางภาคเหนือก็คือจังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูนอย่างเงี้ยครับทางจังหวัดลำพูนอย่างเงี้ยครับ ก็ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับของชาวจีนฮ่อที่ที่เชียงใหม่ก็มี ร้านต้นตำรับนะครับ ก็ถ้าต้นตำรับจริงๆต้องไปทานที่เชียงใหม่แหละครับ แต่ว่า จะไปทานจริงๆก็คงยากนะครับ แต่เราก็ปรับประยุกต์เอาว่าเราจะทำทานเองแล้วเราจะ ครบไหมนะครับอ่ะมาวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนครับเราต้องมีพริกแกงนะครับ ซึ่งถ้าเราไปตำเองเนี่ยอย่างที่พ่อครัวตัวอแจ้งไปแล้วนำเรียนไปแล้วว่าโอ้คงนานมากนะครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น เครื่องเครื่องสดนะครับ ก็จะมีตะไคร้ นะครับ มีข่านะครับ มีผิวมะกรูดนะครับ มีหอมแดงนะครับ มี กระเทียมนะครับ มี กะปินะครับถ้าถ้าทางภาคเหนือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีกะปิก็จะใช้ถั่วเน่าเอออย่างเงี้ยครับใช้ถั่วเน่าแต่เราคงหาไม่ได้นะครับถั่วเน่า นะครับก็ใช้ใช้กะปิแทนนะครับ ก็ นำส่วนผสม แล้วก็มีขมิ้นด้วยนะครับขมิ้นเพื่อเพิ่มสีสันนะครับแต่ก็ใช้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยครับไป ไปคั่วก่อนนั่นคือพริกแกงสดนะครับ ส่วนเครื่องเทศแห้งนะครับเราจะใช้ เราจะใช้ เม็ดกระวานนะครับแล้วก็ลูกผักชี ผสมเข้าไปด้วยแล้วก็ผงกะหรี่นะครับ ผงกะหรี่เข้าไปด้วยผสมผสานกันเข้าไปเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องเทศกับสมุนไพร ก็ถือว่า หอมเครื่องเทศเหมือนกันนะครับวิธีทำก็ เครื่องเทศที่มีความชื้น ที่ก็คือความชื้นน้อยก็คือพวกเม็ดผักชี ลูกกระวานอะไรเงี้ยครับเราก็เอาไปคั่วก่อนด้วยไฟอ่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำเครื่องเทศนะครับมันจะเป็นไม่ว่าจะเป็นกระเทียมนะครับ ลูกผักชีนะครับหอมแดงหอมแดงนี่ว่าทีหลังนะครับมันมีความชื้นมากนะครับผิวมะกรูดนะครับ ตะไคร้ข่านะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเครื่องแกงนะครับผสมกะทิ เอาผสมผสมกะปินะครับแล้วก็แห้งเสร็จแล้วเราก็มาโขลกรวมกันแล้วก็ผสม นะครับเป็นพริกแกงนะครับ กว่าจะได้พริกแกงมาก็ก็นานเหมือนกันแต่วันนี้เราใช้สำเร็จรูปเป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดผสมกับ ผงกะหรี่ครับนี่เลย เป็นการแก้ปัญหาเป็นการปรับประยุกต์ให้ง่ายๆสำหรับครอบครัวพ่อครัวตัวอ่อนนะครับก็คือปรับประยุกต์ให้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงนะครับมี หอมแดงครับถ้าเป็นหอมไทยเนี่ยก็จะมีความฉุน หอมแขกเพราะหอมแขกเนี่ยจะไม่ฉุนเท่ากับหอมไทยนะครับ แล้วก็ใช้น้ำตาล ความหวานนะครับจากน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับถ้าทาน ข้าวซอยนะครับจะต้องมี พริกผัดนะครับ พริกผัดก็ผัดพริกนะครับถ้าจะให้หอมนะครับต้นตำรับจริงๆก็ใช้กับ ใส่ชะโกชะโกก็คือกระหวัดดำเข้าไปด้วยนะครับจะได้หอมๆนะครับ แล้วก็ทานกับมะนาวนะครับมะนาว แล้วก็ นี่เลยครับตัดเลี่ยนด้วย กระ ผักกาดดองนะครับผักกาดดอง ครับแล้วก็มี ต้นหอมและผักชีนะครับวิธีทำเลยนะครับเราก็จะ ผัดนะครับ เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่นะครับไปตุ๋น นะครับไปเคี่ยวกับนะครับ ไปเคี่ยวกับ กะทิหางกะทินะครับให้ให้ เปื่อยซะก่อนนะครับจะได้เป็นการกระชับเวลานะครับ ก็เอาแบบง่ายๆนะครับแต่ขอให้ส่วนประกอบหลักเขาได้ครบถ้วนนะครับ ไม่ได้ขาดความเป็น ข้าวซอยไปนะครับ แต่ว่าจะให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงต้องไปต้นตำรับเลย จริงๆข้าวซอยเนี่ยเขามีความคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าเป็นการข้ามวัฒนธรรมนะครับ ของตะวันออกกลางนะครับของชาวจีน ชาวจีนฮ่อนะครับคือชาวจีนที่นับถือศาสนาอิสลาม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่มณฑลยูนนานนะครับแล้วก็มาทำมาค้าขายนะครับ ก็นำวัฒนธรรมเรื่องของ ข้าวซอยมาด้วยนะครับก็ ที่เชียงใหม่นะครับ ที่ทางภาคเหนือนะครับเชียงใหม่ลำปางลำพูนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ที่ประเทศพม่าก็มีอาหารคล้ายๆกับข้าวซอยนะครับมีชื่อว่า อนุชุยนะครับเนี่ยก็คล้ายๆกันก็ก็ก็เป็นชาวจีน ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือจีนฮ่อเนี่ยนะครับที่ไปทำมาค้าขายกับชาวพม่าก็นำ วัฒนธรรมการทานอาหารไปเผยแพร่นะครับก็ถือว่าเป็นการ cross culture ก็คือการข้ามทางวัฒนธรรมนั่นเองนะครับอ่ะ กะทิแตกมันแล้วครับ กะทิแตกมันแล้วครับเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราจะผสม นี่นะครับ ผงกะหรี่ลงไปด้วยนะครับ เมนูนี้เราจะ คลุกคลิกนะครับมีความ เริ่มแตกมันแล้วครับที่จริงก็ แต่วันนี้เรา เนี่ยครับเราได้ ทำน้ำ ต้มซุปไว้แล้วนะครับเราก็เลยต้องเราใส่นี้ไปเลยเลยนะครับ นี่เลยครับที่เราต้มไว้แล้วนะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับ ในระหว่างรอน้ำเดือดนะครับตอนนี้พ่อครัวตัวอได้ไปลวกบะหมี่แล้วครับ ก็ปกติใช้เส้นเส้นแบนนะครับเส้น ข้าวซอยนะครับแต่วันนี้เราก็ปรับประยุกต์เป็นเส้นเส้นบะหมี่ไข่นะครับเคล้า ใส่น้ำมันหรือว่าเวลาลวกบะลวกบะหมี่ เอ่อเราก็ใส่น้ำมันลงไปก็ได้นะครับแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นก็ได้นะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้เราจะปรุงเครื่องนะครับปรุงเครื่อง อันนี้ทำทำทานนะครับทำให้กับลูกๆนะครับก็ เอาแค่นี้นะครับเราจะปรุงเครื่องนะครับด้วย น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราจะไม่ให้ เขาหวานมากนะครับ เพราะว่า ข้าวซอยจะหวานมากไม่ได้ครับต้องมีความเค็มนำนะครับ แล้วก็ น้ำปลานะครับน้ำปลา ตอนใส่น้ำปลาก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าในเครื่องแกงของเรามีกะปิแล้วนะครับตรงนี้น่าจะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาชิมรสกันนะครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็มาทำนะครับพริกผัดนะครับก็ใช้พริกป่นนะครับ ผัดกับ ชะโกนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่มีชะโกชะโกซึ่งเป็นสมุนไพรนะครับ แต่เราจะใช้ น้ำมันนะครับเราผัดแล้วนะครับเราจะใช้น้ำมันที่ร้อนๆนะครับไปผสมเข้าไปอีกนะครับจะได้กลิ่นหอมนะครับหรือเราจะไปผัดก็ได้นะครับแต่นี้เราผัดไปก่อนแล้วครับเราผัดไปก่อนหน้าแล้วนะครับเนี่ยครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ใส่ก็ใส่ชะโกนะครับหรือก็ ใช้ไฟ ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะครับมันจะไหม้เอานะครับ กลับด้านนะครับ อย่าลืมกลับด้านด้วย โอเค กรอบพอดีแล้วครับ เสร็จแล้วครับเรามาตักเสิร์ฟได้เลยนะครับเส้นบะหมี่นี้เราลวกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ คลุกน้ำมันแล้วก็นอกน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟได้เลย นี่เลยนะครับสะโพกไก่ครับ แล้วก็ใส่น่องเข้าไป นะครับน้ำพอคลุกคลิกนะครับน้ำพอคลุกคลิกกันนั่นเองนะครับ ราดน้ำเข้าไปนะครับ อืม นี่เลยครับ แล้วก็ โปะหมี่กรอบลงไปนะครับ หมี่กรอบ แล้วก็ ใส่นี่เข้าไปด้วยนะครับ ผักกาดดองนะครับ แล้วก็ หอม ซอยนะครับ ราดหน้าด้วย ต้นหอม นะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีต้นหอมนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้เลยครับพริกผัดนะครับ ถ้ามีชะโกด้วยก็จะอร่อยนะครับนี่เลย ที่จริงทางภาคเหนือเขาทานคู่กับหอมนะครับหอมลูกเล็กๆนะครับทานได้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จแล้วครับ ข้าวซอยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ พ่อครัวตัวอเมนูนี้ที่คิดถึงนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ในการทำอาหารนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวอนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ สบายดีเจ้า สวัสดีเจ้า